รูปภาพใครรูปภาพเป็นผู้กองสิงห์เข้าไปรุมสู้คนร้ายเสื้อดำโจรมันปล้นขึ้นบ้านเหรอโจรปล้นขึ้นบ้านสองคนร้ายเหรอรุมสู้หัวขโมย นี่แหละใครถือปืนนี่แหละเป็นคนร้ายเสื้อดำเอาปืน ไปที่ผู้เสียหายชื่อผู้กองสิงห์เหรอเป็นผู้เสียหายไอ้คนร้ายมันบุกขึ้นบ้านผู้กองสิงห์เหรอ นี่แหละเป็นปืนเป็นคนร้ายเหรออย่ายิงไม่ได้ ไอ้ลูกคนร้ายเสื้อดำอย่ายิงอิซูซุเหรอลุงอย่ายิงไอ้คนร้ายเสื้อดำเอารถตู้มาตึกมาที่บ้านไอ้คนร้ายสองคนมันบุกขึ้นบ้านมันโจรปล้นเหรอ
พวกมันต้องการ
รูปภาพใครอยู่ห้อง ใครอยู่บ่อนใครอยู่บ่อนการพนันที่ลานสนุกเกอร์ที่ตึกยาเถื่อนเป็นผู้พันอำนาจกับ
มันก็เลยบุกไปหาท่าน
ใครนี่
เพื่อใช้เป็นข้อต่อรอง
ผู้พันอำนาจกับใคร กับลุงตู่วงศนาถอยู่ที่ตึกยาเถื่อนเหรอ
ถ้ามันต้องการอย่างนั้นเราก็คืน ถ้าเกิดไม่ได้ตุกติก
ถ้าเกิดไม่ได้ตุกติก รูปภาพใครนอนมรกตเหรอใครมามีด็อกเตอร์ปฐมพงษ์ไอศรลุม ด็อกเตอร์ปฐมพงษ์ไอศรผู้พันอำนาจ มันกำลังเข้าไปดูมรกตที่ห้องนี้เหรอห้องสีฟ้าเหรอตอนกลางคืนดึกๆเหรอ
ถึงเวลาแล้วด็อกเตอร์
กลางคืนดึกๆที่จะต้องตกมรกต
ที่จะต้องปลุกมรกต
นอนหนูบอก13นอนหนูบอก13นี่แหละใครเอาปืนนี่แหละเป็นไอสอนเหรอหยิบปืนมาด้วย
ฮะ
เรื่องอะไร ไม่รู้เรื่องอะไรไม่รู้เรื่องมรกต
นี่มันดังจิ้งจอก ฉันไม่อยากให้มันลุกขึ้นมาก่อกรรมทำเข็ญกับใครอีก
อยากถมเถียงกับใคร
แต่มรกตเป็นลูกสาวของด็อกเตอร์
แต่มรกตเป็นลูกสาวด็อกเตอร์
ใจคอคนเป็นพ่อจะยอมปล่อยให้ลูกสาวสภาพเป็นเจ้าหญิงนิทราไปตลอดงั้นล่ะ
ใจคอคนเป็นพ่อจะภาพเป็นเจ้าหญิงนิทรา ไปตลอดไงล่ะ
ฉันไม่อยากมีส่วนในความเร็วของมัน
ฉันไม่อยากพิสูจน์ในความเร็ว
สอน
สอน รูปภาพใครให้ปืนไอสอนให้ปืนไป ให้ปืนไปเอาปืนไปให้ผู้พันอำนาจ
ถ้าอย่างนั้น
นี่แหละ
ฉันจะจัดการ
ลูกผู้พันอำนาจกำลังจะเอาปืนไปจัดการมรกตมันนอนที่เตียงที่ห้องยาที่ห้องพักห้องมรกตที่บริษัทยาเถื่อนเป็นไอสอนเป็นคนร้ายชื่อผู้พันอำนาจหยิบปืนจากไอสอนไปให้ผู้พันอำนาจจะเอาไปจัดการมรกตเพื่อป้องกัน
มรกต ถ้า ด็อกเตอร์รับ ถึงลูกจะเลวขนาด
ถึงลูกจะอะไรขนาดไหน
ก็คงจะไม่ใจจืดใจดำอำมหิตขนาดเห็นลูกสาวต้องตายต่อหน้าต่อตา
ลูกสาวต้องตายต่อหน้าต่อตา
จริงไหมด็อกเตอร์
จริงไหมด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ ใครถือปืนเป็นผู้พันอำนาจเหรอเอาปืนไปจัดการมรกตที่ศูนย์ยาเถื่อนเหรอเป็นห้อง เหมือนเป็นโรงพยาบาลเถื่อนเหรอ
ถ้าอย่างนั้น ก็รีบจัดการ
ที่เหลือไอสอนกับผู้พันอำนาจออก ไปทำธุระที่ธนาคาร ไอสอนกับผู้พันอำนาจขับกระบะ ใครไปทำธุระธนาคารเป็นไอสอนกับไอผู้พันอำนาจขับกระบะไทเกอร์ไอสอนกับผู้พันอำนาจจะไปธนาคารจะไปทำธุระหน่อย ที่เหลือด็อกเตอร์ต้องดูแลมรกตไป แกจะทำความชั่วความเร็วแค่ไหน
ฉันจะไม่สนใจแกอีกแล้ว
ฉันจะไม่สนใจแกอีกแล้ว
หนังลูกไม่รักดี
หนังโลกไม่หวังดี นี่แหละด็อกเตอร์ต้องดูแลมรกตที่ศูนย์ยาเถื่อนเป็นห้อง ดูเหมือนเป็นห้องนี่แหละด็อกเตอร์ต้องไปเติมยาเป็นยาสีฟ้าเป็นยาวิทยาศาสตร์เหรอวิทยาศาสตร์ไม่ต้องเอาน้ำสีเขียวฉีดไม่ได้ต้องใช้น้ำสีฟ้าช่วยนี่แหละด็อกเตอร์ก่อนจะฉีดหลอดฉีดยาน้ำสีฟ้านี่แหละด็อกเตอร์อยู่ที่ห้องยาเถื่อนก่อนจะฉีดยาต้องกดกั้นไล่ฟองอากาศก่อนจะฉีดนี่แหละ ไล่ฟองอากาศเสร็จแป๊บนี่แหละด็อกเตอร์ฉีดเข้าไปที่แขนมรกตเหมือนไม่เหมือนอาการบ้าคลั่งยาเหมือนในแมกนัมตรงไหนไม่ใช่ฉีดที่คอเหมือนกับไอ้แมกนัมเร็วกว่าของแมกนัมตรงไหนนี่มันฉีดที่แขนมรกตถ้าไปฉีดคอแมกนัมมีอาการบ้าคลั่งเลย นี่แหละแมกนัมต้องไปนอนห้องที่สองเหรอ แมกนัมนอนห้องวิทยาศาสตร์ห้องที่สองที่โรงงานยาเถื่อนห้องสองห้องสองมีขวดยาใครนั่งผสมยาเป็นมรกตนี่แหละ นี่แหละใครมาเป็นผู้พันอำนาจ ผู้พันไก่สอนมาแล้ว ผู้ใครมาเป็นลิงลมกับไอสอนกับลิงลมมาดูแมกนัมทั้งสองคน
ป่านนี้ไอ้แมกนัมยังไม่ฟื้นอีกเลยวะ
แมกนัมยังไม่ฟื้นเพราะแมกนัมหลับสนิทเลย นี่แหละไอสอนมาห้องสองเหรอห้องของแมกนัมไอสอนกับไอสอนไก่ลิงลม
ด็อกเตอร์คิดว่าตุ๊กติ๊กกับเรา
มาหาแมกนัมเหรอ
เฮ้ย
ที่เหลือผู้พันอำนาจต้องกลับไปทำงานต้อง
มันไม่กล้าหรอก ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเองเนี่ยเฝ้ามันไว้
เดี๋ยว
ส่วนข้า
ที่ข้าจะ
ไปเฝ้ามรกต
เฝ้ามรกตนี่แหละไอสอนต้องจะไปไอสอนกำลังจะไปเฝ้ามรกตที่ห้องเดิมห้องของด็อกเตอร์ปฐมพงษ์เหรอ
เองทำไมไม่เฝ้าเลยส่วนข้าไปเฝ้า
มรกต ทำไมไม่ไปเฝ้าทำไมไม่ไปเฝ้ามรกตนี่แหละไอสอนเป็นคนเฝ้าเป็นผู้เฝ้า
มรกต ก็เพราะว่าข้าน่ะหล่อกว่าสิ
รูปภาพไอสอนยืนฟันเหยินตรงขวดน้ำเกลือศูนย์ยาเถื่อนเหรอขวดน้ำเกลือที่ห้องยาเถื่อนมีขวดยาสีเหลือง
คนสวยๆนะเว้ย ก็ต้องคู่
ขวดยาสีเหลืองต่อเข้าไปที่แขนทั้งสอง
โอ้นี่ปากดีก็
ต่อเข้าไปทั้งสองเข็ม
เฮ้ยใจเย็นสิวะ
รูปภาพใครอยู่ศูนย์ยาเถื่อน
ตัวข้านี่ก็อยากจะล้อเล่นอยากจะบันเทิงเองไม่ได้เลยเหรอ็
ใครอยู่ห้องแมกนัมเป นไอสอนไก่ลิงลม
เฝ้าไว้
ไอสอนไก่ลิงลม ใครดูแลที่เหลือใครอยู่ห้องยาเถื่อนเป็นไอลิงลมรูปภาพใครยืนเป็นไอสอนต้องไปดูไอสอนจะต้องไปดูแลมรกตต่อเลย ไป
ไอ้สอน
ไอสอนต้องไปดูแลมรกตที่ห้องของด็อกเตอร์เป็นห้องเดิมที่มีแฟ้ม
ทำเป็นปากดีไม่ได้
นี่แหละลิงลมต้องไปดูแลแมกนัมแมกนัมมันต้องต่อสายน้ำเกลือเอาเข็มแทงไปทั้งสอง แทงเข้าไปสองเข็ม นี่แหละ เป็นภาพหลังใครลุมต่อสู้ ใครต่อสู้แมกนัมเคยบักเสือเหรอบักเสือมันอยู่ที่โรงงานล้างภาพหลังๆเหรอเป็นภาพหลังเหรอ แมกนัมต้องนอนหมุนหัวสั่นหมุนหัวสั่น หมุนหัวสั่นหมุนเรื่อยๆเอ้าตื่นแล้ว แมกนัมมันก็มีอาการคลั่งยา อาการคลั่งยาอยู่ที่ศูนย์ยาเถื่อนมันจะโมโหทำร้ายตัวเองบีบคอลิงลม ไอ้นักสู้มันข้าวเหนียว แมกนัมกำลังจะทำร้ายตัวเองเตรียมจะต่อยฝาผนัง นั่นไงจะทำร้ายตัวเองจริงด้วยอาการบ้าของแมกนัมนี่แหละ นี่แหละไอ้แมกนัมวิ่งมาพร้อมกับไอ้ลิงลมเลยมันออกมาที่ห้องออกมาที่เป็นห้องเก็บของร้างๆที่ตึกยาเถื่อนเป็นอาคารร้างนี่แหละรูปภาพกลุ่มคนร้ายวิ่งเข้าไปลุมจับแมกนัมมันบ้าคลั่งยาอยู่กลางศูนย์ยาเถื่อนพยายามจะหนีเข้าไปพยายามจะกลับห้องยาเถื่อนพยายามจะกลับไปตอนนั้นอาจจะกลับไปคนร้ายลุมต่อสู้อยู่ที่ตึกยาเถื่อนเป็นอาคารร้างๆเหรอ น่าจะอยู่อาคารร้าง น่าจะเป็นตึกร้างใช่ไหม น่าจะต่อยอยู่ที่อาคารยาเถื่อนเป็นดูเหมือนเป็นตึกร้าง